นี่ครับพี่น้องเบิ่งผลงาน เค เอฟ ครับสามหนึ่งอายุหนึ่งเดือนครับ เบิ่งมัดกล้ามเนื้อ แม่บ้านๆครับผม แม่สีข้าวเปลือกนะ แม่จะ สีบ่สวยปานใดครับแต่ว่า ลูกมัดสีแดงดีครับ ครับ กำลังกินนมครับผม บอกวันที่สิบเก้ากุมภาครับ วันนี้ สิบเก้ามีนาครับอายุเดือนหนึ่งพอดีครับ เบิ่งมัดกล้ามเนื้อเบิ่งตะหนอกเพิ่นครับผม แข็งแรงดีครับ กำลังกินนมครับเล็งนมครับช่วงนี้ แม่เพิ่นอยากจ่อยครับช่วงนี้ครับลูกกินนม ครับผม ฝากไปอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ครับ เค เอฟ สามหนึ่งครับ คุ้มสีดีขนาด